นะคะเรามาดูการดำเนินงานของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้มีการจัดกิจกรรม1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นค่ะโดยเป็นการยกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อการสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะคะซึ่งเมนูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดชัยภูมิก็คือเมนูคั่วเนื้อคั่วปลาของชาวอำเภอคอนสารค่ะซึ่งมีการต่อยอดการนำสมุนไพรที่ชาวบ้านเนี่ยได้ปลูกแล้วก็ได้รับผลผลิตมาอเดปเป็นเมนูอาหารค่ะรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะแซ่บถึงทรวงขนาดไหนเมนูนี้ไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ
กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหอมกลุ่นสุดเย้ายวนปลายจมูก ออกมาจากเมนูคั่วเนื้อคั่วปลา เมนูที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารประจำจังหวัดชัยภูมิ หรืออาหารประจำถิ่น ในกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป ตามประกาศของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งเมนูคั่วเนื้อคั่วปลานี้ เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิที่มีมาแต่โบราณ
ข้อแนวข้อปลานะครับมาแต่จาก ผู้เฒ่าผู้แก่จากโบราณเนาะครับพอดีคนรุ่นหลังนะครับ มาประยุกต์ไว้นะครับก็อนุรักษ์ไว้ครับ ก็มีส่วน ที่ปรุงนะครับมันจะมี หลายอย่างครับ เช่น ใบมะกรูด พริกตะไคร้ ขิงนะครับข่า ครับก็จะมาตำ ให้เข้ากันนะครับ
คั่วเนื้อคั่วปลาในสมัยโบราณจะใช้เนื้อวัวเนื้อควายเป็นหลัก เพราะชาวบ้านหาได้ง่าย แต่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์มาใช้เนื้อหมูและเนื้อปลาที่มีการย่างให้เนื้อนุ่มและนำไปตากแดดจนแห้ง จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และโขลกจนละเอียดกับสมุนไพรที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขิง ข่า ขมิ้น กระชาย และพริกชี้ฟ้าแห้ง จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วนำมาคั่วกับน้ำมันมะพร้าวและกะทิ ถือเป็นสูตรลับที่ไม่เหมือนใคร ให้รสชาติจัดจ้านแต่ยังนุ่มละมุนลิ้น ทานพร้อมกับผักปลอดสารพิษที่ปลูกในชุมชน แซ่บหลายจนน้ำลายสอ โดยเทศบาลตำบลคอนสารได้จัดทำโครงการสนับสนุนให้คนในชุมชนยังคงอนุรักษ์เมนูนี้ไว้
นะครับ เราก็ได้ร่วมกับชุมชนนะครับ ให้ชุมชนได้มีการพัฒนาอาหารพื้นถิ่นของเรานะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เราได้ภูมิใจนะครับ เป็นอาหาร 1จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นความน่าภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอคอนสารและก็ชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ได้มีอาหารของท้องถิ่นอำเภอคอนสารได้เป็นอาหารเลิศของจังหวัดชัยภูมินะครับ
คั่วเนื้อคั่วปลาอาหารโบราณพื้นบ้านไทยคอนสารนี้ ในอดีตชาวบ้านจะทำเฉพาะในงานบุญเดือนสี่เท่านั้น เรียกได้ว่า1ปีมีเพียง1ครั้ง เพราะกรรมวิธีในการทำใช้เวลาและพิถีพิถันมาก จนเกือบจะสูญหายไป แต่เมื่อได้รับรางวัลชนะเลิศให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำจังหวัดชัยภูมิ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสาน นักท่องเที่ยวต่างมาตามหาเมนูนี้ ภาครัฐจึงส่งเสริมให้ถ่ายทอดแก่คนรุ่นหลัง พัฒนาให้สามารถทำเป็นของฝาก และมาซื้อไปรับประทานได้ทั้งปี
นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีการสอนนะครับ สอนใน โรงเรียนสอนในอะไรต่างๆเพื่อให้เด็กได้สืบสานต่อนะครับสำหรับเมนูคั่วเนื้อคั่วปลา นะครับ ทีนี้แนวทางจะพัฒนานะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ คนรู้จักแล้วล่ะ เริ่มรู้จักแล้วล่ะ มาชัยภูมิต้องถามนะครับ ถามแต่ร้านในชัยภูมิก็ยังไม่มีขาย เขาก็ต้องชี้มาที่คอนสารนะครับ ทีนี้มาที่คอนสารแล้วจริงๆคอนสารเนี่ยเขามีท่องเที่ยวทั้งเชิง วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เชิงธรรมชาติท่องเที่ยววิถีชุมชน นะครับ คำว่าวิถีชุมชนก็คือมานะครับ มาเที่ยวในชุมชนมาพักโฮมสเตย์ต้องทานอาหารซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องคอนสาร นะครับอันนี้มาคอนสารจะได้ครบ
คั่วเนื้อคั่วปลาไทยคอนสารไม่เพียงแต่จะมีรสชาติแซ่บซีดถึงใจเท่านั้น แต่ยังสามารถเก็บไว้ได้นาน เต็มไปด้วยวัตถุดิบเกษตรปลอดภัยจากฝีมือคนในชุมชน ดีต่อสุขภาพ ช่วยในการย่อยอาหาร ทานแล้วโล่งสบายท้อง เป็นเมนูที่มีเสน่ห์ควรค่าแก่การยกระดับเป็นอย่างมาก ปกรณ์ จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย รายงาน